คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่าชาวนามีเฮค่ะเพราะว่าครม.เทงบ 1,925 ล้านบาทประกันภัยข้าวนาปีปีนี้นะคะปี 2565 นอกจากนี้กลุ่มลูกค้าธกส.คิดค่าเบี้ยไร่ละ 99 บาทพื้นที่เป้าหมายอยู่ที่ 28 ล้านไร่ค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้เห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2565 วงเงินอยู่ที่ 1,925 ล้านบาทโดยรัฐอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยพื้นฐาน 60% ค่ะแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.อุดหนุนอยู่ที่ 40% หลักเกณฑ์คืออะไรฟังชัดๆนะคะคุณผู้ชมหลักเกณฑ์ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอแล้วดูไปพร้อมกันก็คือกลุ่มลูกค้าสินเชื่อธกส.ค่าเบี้ยไร่ละ 99 บาทพื้นที่เป้าหมาย 28 ล้านไร่รัฐอุดหนุนให้ไร่ละ 59.40 บาทคือตรงนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ 60% แล้วก็ทางธกส.อุดหนุน
ครับ
39.60 บาทก็คือ 60 สตางค์คิดเป็น 40% กลุ่มลูกค้าเกษตรกรทั่วไปค่าเบี้ยก็ต้องแยกตามความเสี่ยงในพื้นที่นะคะอย่างเช่นพื้นที่เสี่ยงต่ำอยู่ที่ไร่ละ 99 บาทแต่ถ้าพื้นที่เสี่ยงสูงขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ที่ 218 บาทซึ่งรัฐจะอุดหนุนไร่ละ 59 บาท 40 สตางค์เท่ากันทุกพื้นที่ค่ะ
ส่วนค่าเบี้ยประกันภัยแบบสมัครใจครับพื้นที่เป้าหมาย 500,000 ไร่ด้วยกันนะครับอันนี้เกษตรกรต้องจ่ายเองแบ่งตามความเสี่ยงพื้นที่เช่นเดียวกันครับอย่างเช่นพื้นที่เสี่ยงต่ำไร่ละ27 บาทแต่ว่าถ้าเสี่ยงสูง110 บาทเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังให้วงเงินคุ้มครอง7ภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็ศัตรูพืชโรคระบาดโดยประกันพื้นฐานให้วงเงินคุ้มครองเนี่ยนะครับภัยธรรมชาติไร่ละ 1,190 บาทถ้าเป็นภัยศัตรูพืชหรือว่าโรคระบาด595 บาทครับส่วนสมัครใจนะคุ้มครองภัยธรรมชาติที่240 บาทและภัยศัตรูพืชหรือว่าโรคระบาด ไร่ละ120 บาทนะครับ
ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะส่วนเรื่องของราคาหมูกันบ้างที่ดูเหมือนว่าจะไม่หมู แนวโน้มของราคาหมูนะคะทางฝากฝั่งของนายสุราชัยสุทธิธรรมนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเนี่ยก็คาดว่าราคาหมูที่แพงตอนนี้ยังจะแพงต่อเนื่องอีก2 เดือนสรุปก็คือยังไม่มีข่าวดีนะคะเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าการอนุมัติให้นำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์จากต่างประเทศที่บอกว่า 1.2 ล้านตันไม่ทันค่ะไม่ทันกับการแก้ปัญหาวัตถุดิบขาดแคลนส่วนการตรึงราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มไม่เกิน100 บาทต่อกิโลกรัมยอมรับนะคะว่าอาจจะทำได้แค่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นส่วนฟาร์มในภูมิภาคอย่างเช่นทางภาคเหนือภาคอีสานก็คงตรึงได้ยากเพราะว่ามีต้นทุนค่าขนส่งที่แพงกว่านั่นเอง
2 เดือนถ้านับตั้งแต่วันนี้ไปก็มิถุนายนนะพฤษภามิถุนาหรืออาจจะไปจนกระทั่งต้นเดือนกรกฎาคมก็เป็นได้นะครับ
มิถุนายน ค่ะ